ครับก็กราบสวัสดีอาจารย์พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับที่ชื่นชอบในเกมกีฬาต่อนกเขาใหญ่ และเลี้ยงนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผม วันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยครับช่องวิชัยสร้อยสุวรรณนะครับผม ประจำวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับผม วันนี้ไม่มีอะไรมากครับผมครับพี่น้องครับผมก็จะมารีวิวครับตัวเจ้าสามกุกนะครับผมที่เป็นนกที่เอ่อส่องดาวนะครับหรือตีลังกานะครับผม อาการล่าสุดที่เขามาอยู่กับผมได้เก้าวันนะครับผมนะฮะ นะครับ ขันโยนแล้วนะครับขันเรียกแล้วนะครับผมนะครับตอนนี้เป็นนกสามกุกนะครับเรียกใส่กุกนะครับผม รอลุ้นอย่างเดียวครับว่าจะมีครูอ่างหรือเปล่านะครับผมพี่น้องครับนะครับที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ยนะครับผม อ่ะ ยังไงก็กราบสวัสดีปีใหม่สำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนะฮะ สิ่งใดไม่ดีนะครับก็ให้ทิ้งไปจากปีเก่าๆนะครับผมรับเป็นสิ่งดีๆในปีใหม่นะครับผมพี่น้องครับผม ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญครับ หายเจ็บหายจนนะครับผมพี่น้องครับ เดี๋ยวยังไงมาดูกันครับผมพี่น้องครับข้างหลังผมนี่ครับเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับผมไปไปดูกันครับพี่น้องครับ ลงก้นกรงขยับปีกแล้วครับผมเจ้าสามกุก กระดิกปีกกิ๊บกิ๊บแล้วครับ ดูครับ อืม ดูครับดูกระดกระดิกปีก ดูครับขยับปีกแล้วครับ นี่ครับผมพี่น้องครับดูอาการของเขาครับผม นี่ฮะ นกตัวนี้เป็นนกตัวสวยมากนะครับผมนะฮะ เป็นรูปหัวปีนะครับผม ขาสั้นทุกอย่างคือได้ส่วนหมดนะครับนกตัวนี้ครับ นี่ฮะ สภาพร่างกายของเขาล่าสุดนะครับ อืม สร้อยคงสร้อยคอก็ดีนะครับผมพี่น้องครับเป็นข้อสังเกตนะครับพี่น้องครับลองดูนะครับผม หนึ่งอาจจะเป็นเพราะกรงนะครับผมอันนี้ผมมาสันนิษฐานในความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับ นะฮะ หนึ่งเป็นที่กรงสองเป็นที่เราแขวนนะครับผมนะครับเขาอาจจะไม่ชอบตรงที่เราแขวนนะครับผม นะครับ สามปัจจัยสำคัญเลยก็คืออาจจะมีศัตรูของนกนะครับอาจจะมีสัตว์เลี้ยงในบ้านเราอย่างเช่นแมวสุนัขนะครับ หรืออื่นๆนะครับผมเขาอาจจะวิตกกังวลแล้วเขากลัวนะครับผม หรือบ้านเราไม่มีก็อาจจะเป็นข้างๆบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ลองสังเกตดูนะครับผมพี่น้องครับ สำหรับนกที่มีการตื่นตระหนกตกใจหรือจะมีการส่องดาว ดิ้นเป็นประจำอะไรเงี้ยนะครับก็ลอง ย้ายที่แขวนบ้างนะครับดูสิ่งแวดล้อมข้างๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ฝากฝากไว้ด้วยนะครับผมก็ลองดูนะครับผมก็ไปปรับใช้ประยุกต์ใช้กันแล้วกันนะครับผมฮะนะครับเพื่อนก ตัวที่เรารักนะครับผมพี่น้องครับ ดูนะครับผม นิ่งแล้วนะครับ นะครับผมถือเข้าถือออก ตากแดดเป็นประจำนะครับผม นี่ฮะ อยู่กับผมเก้าวันแล้วครับผม อ่ะโอเคครับพี่น้องก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผมมาทักทายกันครับผม ยังไงก็ลองไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับผมสวัสดีครับ